วันๆเอมี่ทำอะไรบ้าง เช้าช่วยคุณนายอ้อทำงาน ตกเย็นกลับมาตัดวิดีโอลง TikTok พอตกกลางคืนก็เขียนสคริปต์ แต่ได้นอนอีกทีก็ตี 3ชีวิตวนลูปอยู่แบบนี้มารู้ตัวอีกทีก็คือตุ๊บจนเมย์เพื่อนสนิทเอมี่ส่งแชทมาบอกว่าให้ไปลองสิ่งนี้ น้องคือวิสทาไอมูโปซี Acerola Cherry 2000 Plus นางบอกนางลองแล้วดีจริง นางซื้อมาเพราะนุ้งใบใช้ นี่เลยจัดเลย 14 วันพีชีพ ที่เห็นชัดเลยคือผิวฟื้นตัวไวขึ้น หน้าไม่แห้งไม่โทรมไม่หมองคล้ำ พวกรอยสิวรอยแผลเป็นก็จางไว หน้าคือดูสดใสขึ้นเลยที่สำคัญคือช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ลดความเสี่ยงในการป่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้ เหมาะกับคนนอนน้อยและไม่มีเวลาดูแลตัวเองแบบฉันมาก แล้วน้องมีสารสกัดทั้งหมด 4 ชนิดที่จึ้งมาก คือ Acerola Cherry เป็นวิตามินซีจากธรรมชาติที่มีวิตามินซีสูงมาก ดูดซึมได้ดีทำให้ผิวมีออร่าสดใส คอร์ซิตินและสเปกตราตัวนี้ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีที่สุด และวิตามินดีช่วยเสริมเรื่องระบบภูมิคุ้มกัน พูดไปสองไพเบี้ยแต่พูดเถอะนี่ลองกับตัวเองมา 14 วันละ เป็นการรีวิวที่ยาวนานที่สุดแต่ดีจริงแบบที่นุ้งใบว่า ไม่ได้เวอร์นะไปลองตำกันได้ที่วัด